เดินหน้าสร้างความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มินทิวา พิชญะอัครคุณ อาจารย์สอนเทรดชื่อดัง ผู้คว้ารางวัลอันดับ สอง จากการแข่งขันเทรดระดับโลก World Cup Trader Challenge Award ไปเมื่อเร็วๆนี้ และล่าสุดขอตอกย้ำความสำเร็จ คว้า สอง รางวัลใหญ่แห่งปี จากสมาคมธุรกิจอาเซียน ที่ได้ร่วมกับสหชมรมร่วมพัฒนาไทย เครือข่ายองค์กรภาคีสื่อและประชาชน กับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ นักธุรกิจต้นแบบผู้สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ The Best CEO Award สองพันยี่สิบสาม และรางวัลแห่งปีสุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก BRAND Top Award สองพันยี่สิบสาม ไปเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์ วัยวัฒน์ จักรพันธ์ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีดังกล่าว
ดิฉันมินทิวาพิชยะอัครคุณนะคะ รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆค่ะวันนี้ค่ะ ก็คือเพิ่งจะได้รับรางวัลเทรดระดับโลกค่ะ เป็นอันดับสองของโลกค่ะ การเทรดชิงแชมป์โลก ห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก เราเป็นผู้หญิงไทยที่ได้อันดับสองทั่วโลกนะคะ เราได้เราได้เป็นคนไทยคนแรกคนผู้หญิงคนเดียวค่ะ ใช่ค่ะ เทรดผลิตภัณฑ์ที่เป็นสากลหมดละค่ะ แล้วก็คือเทรดทอง เทรดค่าเงิน เทรดดัชนี เทรดน้ำมันค่ะ ก่อนการแข่งขันก็มีการ อันนี้เป็นไม่ใช่ครั้งแรกในการแข่งขันนะคะ แต่ว่าก็เตรียมตัวค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าคู่ต่อสู้ก็มีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกค่ะ แล้วก็มีแพลตฟอร์มนี้คนใช้ประมาณ สิบ ล้านคนค่ะ แล้วเราก็ได้ที่สองของโลกมาครองค่ะ ก็ปัจจุบันก็ช่วงสงครามนะคะ ก็ทองก็ขึ้น แล้วก็ยัง ยังไม่หยุดขึ้นอยู่ค่ะ ก็จะบอกว่าการ คือความรู้ก็คือ การลดความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องศึกษาความรู้มากๆก่อน ลงมือในการตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้งค่ะ ทุกผลิตภัณฑ์ค่ะ อาจจะต้องศึกษาให้มากพอกว่านี้นะคะ ที่สำคัญก็ต้องทดสอบใน ในพอร์ตทดลองก่อน พอร์ต demo ก่อน แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ เพราะว่าพรีมเทรดมาก็ทั้งหมด สิบสี่ ปีแล้วค่ะ ก็ต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคอลก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องไปเรียนตั้งแต่เรื่องของ fundamental นะคะ สุดท้ายก็ต้องลงมือปฏิบัติ แล้วก็เก็บประสบการณ์จริงก็เหมือนกับการแข่งกอล์ฟต้องเตรียมตัวเหมือนทุกอย่างเหมือนกันหมด ทุกกิจกรรมเหมือนกัน การแข่งขันทุกอย่างเหมือนกัน ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสมอถึงจะลงแข่งได้ค่ะ ใช่ค่ะ พิมเป็นอาจารย์สอนเป็น เป็น professional trader ค่ะ เปิดสอนอยู่แล้วค่ะ ก็ไปที่เพจมินทิวาค่ะ ดรมินทิวาค่ะ ก็มีทั้ง TikTok Instagram ค่ะ แล้วก็ Facebook ค่ะ ก็คอร์สใน ใน ในการเรียนมันเป็น private course นะคะ แล้วก็ไปศึกษารายละเอียดในสอบถามรายละเอียดทั้งหมดในการทำเวิร์กช็อปกับจับมือทำตั้งแต่ไม่เป็นเลยจนเป็น แล้วก็สามารถเทรดในตลาดได้ไปติดตามในช่องมินทิวาได้ค่ะ มีทั้ง YouTube ด้วยนะคะ พิมพ์ว่าจริงๆแล้วมันต้องเริ่มจากการศึกษาหาความรู้ก่อนค่ะ ถ้าเรามีความรู้มากพอ เราก็สามารถเอาความรู้นั้นไปต่อยอดทำเป็นอาชีพ แล้วก็เลี้ยงเราได้ค่ะ